เอาของอร่อยมาให้คุณผู้ชมนะครับ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้ยังไม่ได้ครับผม โอ้โห นี่ใหญ่มากครับ ดูไส้จัมโบ้ทุกท่านเลย โอ้โห มันก็มีดอกไม้ดูเต็มทุกท่านไหน 1 2 3โอ้โห โมอีลำเดือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ คุณราชานจะ เอาของอร่อยมาให้คุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านจำได้ไหมจากคลิปก่อนหน้านี่นานแล้วนะครับประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วทุกท่านเลย คุณราชานปลูกไว้ของอร่อยนี่ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับทุกท่านเลยข้าวโพดข้าวเหนียว ตอนนี้เริ่มเกะแล้วเกะพ่องแล้วนะครับผม อันนี้กินได้ไหมน่าจะมีแล้วเนาะ มันแห้งแล้วเลย นี่ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวอันนี้ยังไม่ได้ครับผม โอ้มันจะเกะหมดแล้วแล้วก็โอ้ดู ได้กินแล้วปลูกไว้ก็ได้กินนะทุกท่านไหน อันนี้ยังไม่เอาใช่ไหมเนาะยัง นี่ก็เอาได้แล้ว เอาแล้วก็คนทานจะตัดต้นโหเสียดายมันอันนี้มันเป็นโดนใส่มัน โอ้โหทุกฟักทองอ่ะตะก้องเลย แล้วก็คนทานจะตัดต้นทิ้งนะครับผม มา คนทานจะไปเก็บ ใหม่ <laughs> อุ้ยโอ้ดอก อันนี้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเจ้า เดี๋ยวคุณอ่านปลูกนี้ก่อนครับผม สองตัวนี้เก็บแล้ว ในหมู่บ้านเขาประกาศอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอ้โหเก็บหมดแล้ว เสร็จแล้วก็พระชานจะตัดต้นนะโอ้ดู พระชาน ขนาดมันอยู่หน้าบ้านนะเพื่อน อยู่ในบ้านก็ไม่เห็น นี่เกตอะไรเนี่ยโอ้โหนี่ใหญ่มากครับดูไส้จัมโบ้ทุกท่านเลย โอ้โห มีอีกไหม ปุ๊บปรีบปุ๊บปรีบ หน้าบ้านก็มีดอกไม้ดูเต็มทุกท่านไหนติ้ว ดอกไม้ คนเราชอบแบบไหนก็อยู่แบบนั้นครับผม เราไม่ต้องเอาตัวเราเปรียบเทียบกับใครสำหรับโครัฐฉานแล้วชอบแบบนี้ ปลูกผักปลูกดอกไม้ไว้กินเองนะครับเนาะ ชอบมากครับผม แต่เราก็ต้อง ทำมาหากินด้วยมีตังค์ด้วยถ้าไม่ซอสตางค์ด้วยก็ไม่ได้นะครับผมปลูกไว้กินเองเวลาเราจะกินผักตลอดก็ไม่ได้เราต้องกินจิ้นบ้างนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีจิ้นก็ไม่ได้ทุกท่านเลย เราต้อง กินผักบ้างกินจิ้นบ้างเนี่ยทุกท่านตัดต้นมันทิ้งนะครับทุกท่าน อันนี้บวกเหลี่ยมนะทุกท่านเลยบวกเหลี่ยมมันนัก ขนาดครับผม ไปต้มข้าวโพดก่อนครับผม เอาละครับ มาตักข้าวโพดก่อน ที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ เขาบอกว่าข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับผม ถ้าใครจำได้เนาะมีโคชัน อันนี้ทุกท่านโคชันปลูกตอน แรกนะครับผมซื้อมาเป็นถุง อันนี้เก๋แล้วนะทุกท่าน ไว้ก็ไม่ได้มันเก๋ถ้าเราจะปลูกโคชันไปซื้อเป็นซองมานะครับ ลองกินดูก่อนว่ามันอร่อยไหมถ้ามันไม่อร่อยก็เปลี่ยนพันธุ์มันนะครับ ไว้ต้ม อีกหม้อหนึ่งอันนี้มัน เต็มแล้ว ต้มแค่นี้ก่อนนะครับไปก่อไฟก่อน ครับผมต้มมาแล้วทุกท่านเลย ต้มสักครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ นี่ โอ้โหมีแต่ดอกสวยๆนะครับทุกท่านเลย ยอดเราปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน ครับผมผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาลุ้นกันครับสุกหรือยัง ทุกท่าน ใส่ถาด กิบ ไฟก็หลับแล้วนะครับผม เสียงจิกกุ่งร้องแล้วโดนกันครับ 1 2 3โอ้โห ควันขโมงเลยนะครับทุกท่านเลย โอ้อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ ฝักใหญ่มากครับผม เดี๋ยวจะต้มอีกหนึ่งหม้อนะครับทุกท่านเลย ต้มสองหม้อ ดู นี่ สุกแล้วครับผมอันนี้ก็ ว้าว ทุกท่าน <laughs> ไปเดี๋ยวไปชิมแล้วนะครับผม โอ้นี่นะก็ เขาพูดไล่เขาพูดไล่นี่สองอันนี้ไล่เป็นจุดเป็นจุดเลยนะทุกท่านเลย นี่ <laughs> ข้าวโพดลายครับผม ข้าวโพดข้าวเหนียวทุกท่านไหนนี่ปลูกไว้ก็ได้กินแล้วของอร่อยเก๋ไปก่อนนะครับมันร้อนทุกท่านเลย อันนี้ก็ลายนะทุกท่าน นี่ โอ้ว้าวสวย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 ดู ดู ว้าว ร้อนร้อนร้อน เหมาะอีลำเลือคุณผู้ชม ทุกท่านเอ๋ยมันหวานครับผมมันเหนียวจริงๆด้วยทุกท่านเอ๋ยฟันนี่แหละ คุณอาจารย์จำช่องมันได้อยู่นะครับผม จำถุงมันได้อยู่เดี๋ยวคุณอาจารย์จะไปซื้อตัวนี้มาปลูกแหละอร่อยมากทุกท่านหวานเหนียวครับผมนี่อร่อยนะกล้องนี่ดูมันเหนียวจริงๆนะทุกท่านเอ๋ย
หิวข้าว หิวข้าวแล้ว
อันนี้ สมกับราคาผมซองละ10 บาทเองคุณอาจารย์มาปลูกนะอันนี้ถ้าเราไปซื้อก็ ต่ำๆกว่า60 บาทแล้วนะครับผม เฉพาะหม้อนี้นะครับโดยอีกหนึ่งหม้อแล้วก็ยังไม่หมดดูแล้วก็ยังมีปุ่นอยู่ มีอีกเยอะครับผมพวกกินอีกได้เยอะอยู่ กะ กินอะไร ไอ้ลูกกินอะไร มาก่อนกินอะไรลูกกินอะไร ไปไหนน่ะ ไปไหนน่ะ ไปดูไปไหน กินข้าวโพดไหม ดู ลูก้า ลูก้าเอ้ย ไม่สนอะไรเลย สุกี้ มานี่ลงมา มาเลย เข้าบ้าน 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 เหนียวนุ่ม นี่ลงมา หักไป หักไป อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ